อร่อยมากอันนี้ดินเนอร์แบบ
เจ๊อ้วนมาถ่ายแล้วมาถ่าย
กินหนึ่งวันสวดอภิธรรมหนึ่งคืน
ป้อนข้าวกันด้วยเด้อ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้ววันเนี้ยคนที่เป็นเจ้าของสูตรมายืนตรงนี้แล้วด้วย งงไปหมดคนไหนเจมิ่งคนไหนเป็นเจ๊อ้วนมาหน่อยแล้วมา
เจ๊อ้วน ทำกับข้าวอร่อยมากมาทุกครั้งก็คือเจ๊อ้วนเป็นคนทำกับข้าวให้เรากิน
อร่อยมาก
อร่อยมากส้มตำที่พ่อโจติดนักติดหนา ก็
กับข้าวได้เลย
นี่นะคะเจ๊อ้วน
อันนี้ให้แค่20 คน ให้ไปลองถ้าไม่อร่อยก็คือคืนเงิน
เออ
ใช่ครับ
ผมพิสูจน์ได้ไหม
ได้ได้ได้อ่ะสักคำหนึ่ง
พ่อโจไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ อยู่แล้ว
ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเปล่าก็
ค่าข้าวเปล่า
มาเจ๊อ้วนมาตรงนี้เลย
พ่อป้อน
มา
ป้อน
ป้อนแม่แน่
ทั้งสองคนเจ๊อ้วนกับเจ๊มิ่งเรามาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ไปก่อน
นัวไหม
มันไม่มีตะกร้า
พ่อนี่ก็ไม่รู้จะเลือกใครเนี่ย
อ้าว
ครูเบียร์ก็มาออดิชั่นอีกคนนึง เออ คุณมาออดิชั่นอยู่นะ
รสชาติดี
อร่อยครับแต่ไม่มีตะกร้าค่ะเสียใจด้วย
หนึ่งแป๊บนึง
อร่อยนะอร่อยนะ อันเนี้ยพ่อเดี๋ยวพ่อโจย้ำอีกทีนึงว่าใครที่ดูจากไลฟ์สดเดี๋ยวพ่อโจกำลังเดินทางไปที่ไหนนะครับ
ดอนเมือง
แต่ว่าสีกันครับ
วัดศรีกันดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ
ใช่ครับ
และเดี๋ยวจะมีพี่เฟิร์นจะไปและย้ำว่าถ้าใครเจอพี่เฟิร์นในงาน อย่าลืมผมอย่าห้าหลาตะครุบเลยนะ
นึกว่าเป็นแปรงสีฟันนะ
ใครตะครุบพี่เฟิร์นคนแรก
มันล้างหน้าลูกอ่ะเมียหนึ่งกับเมียสอง
อ่ะเมียสามเข้าไปด้วย เธอจะมาสามเมีย
ทุกคนไม่ต้องกดอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจะลงแล้ว
บวย
เดี๋ยวเราจะให้น้องอ่ะ
แล้วทำไมไม่ให้เจแส่งสีแดงมาจะได้เป็น
แป๊บนึงนะคะ
ไม่เดี๋ยวเราจะลงเลยลงเลย
มาเองถ่ายรูปสวยพ่อหน่อย
เดี๋ยวพ่อไม่ทัน
ตุ้มใหญ่จัง
อุ้ย
พี่อเล็กเข้ามาหน่อยครับ
มาที่ละลึก
โอเคหนึ่งอุอิงมองกล้องครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกหน่อยนะคะ
ฝากถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
แล้วบอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปทั้งหมดนะ เบิร์ดมาเบิร์ดมา
เอาเลยถ่ายเลยครับ
นี่เออสดใสเรียบร้อยค่ะ
อุ้ย
นะลูกนี้สวย
เดี๋ยวให้เป็นจับที่คอนเสิร์ต
ดักรอแม่เฟิร์นหน้าเวทีอุ้ย
เฮ้ยทำยังไงให้มันนุ่มอ่ะ
นุ่มมากเลย
ฟึบ
นุ่มมาก
พอเราเอาอันนี้วางปุ๊บมือเราก็ฟึบ
ที่อ้วนๆท้องจะแข็งนะแต่ว่า
ฟึบ
เอางี้ ยังไงเฟิร์นก็ไปเดี๋ยวเฟิร์นจะเอา Crybaby ไปสองตัวหน้าเวที
เกินไปเบบี้ที
เบบี้ทีไปให้น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
เดี๋ยวออฟตามไปให้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะขอขอบคุณพ่อโจเจมิ่งแล้วก็ทุกๆคนนะคะน้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปขึ้นไลฟ์อีกช่องหนึ่งเดี๋ยวให้น้องไอโฟนไปแล้วหนึ่งเครื่องนะคะ เดี๋ยวตามไปที่ช่องพี่เฟิร์นกับพี่เบียร์นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น แล้วก็แจก iPhone รัวๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เราจะรีบขึ้นเพื่อว่าจะรีบไปดูคอนเสิร์ต
ได้ข่าวว่าจะเปิดด้วยวอลทอเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
อ่ะทุกคนค่ะงั้นบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
แล้วเจอกันนะครับ
รอไม่เฟิร์นหน้าห้างด้วยนะ
อันนี้ของหนูไหม
ปิดให้หน่อยค่ะ
ปิดไลฟ์นะครับ
เดี๋ยวจะไปส่งคืนน้อง
อ่ะบวยอัดคลิปพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งให้หน่อย บอกว่ามาช่องนี้ก็ได้ พ่อเอาไหม หนูเตรียมไว้พ่ออย่างละลัง
อันนี้อร่อยเผ็ดอร่อยพ่อเรากินแล้ว
อร่อย แต่หนูเอาไปให้หน้าเวทีเพราะว่าหนูจะต้องเอาตุ๊กตาไปให้น้องด้วย
ได้เลย เดี๋ยวเจอกันนะล่ะ
ไม่ใช่
ลำโพงนะ
กล้องน้องอ่ะกล้องน้องอ่ะ
หมายถึงว่าให้พูดอะไร
บอกว่าให้ตามไปช่องพี่เฟิร์น อ่ะ
ชื่อช่องพี่เฟิร์นใช่ไหม
ช่อง
ช่องที่เรา
พี่เฟิร์นวรรณภาช่องที่แท็กก็ได้
เดี๋ยวเราจะแท็ก
เดี๋ยวให้แท็ก
อ่ะ
ตามไปช่องนี้ ช่อง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราไปต่อกันช่องนี้ครับ
นี่
นี่ช่องที่แท็กเลยนะ โอเคมีคนนะ
ครับ
พ่อโจเจอกันที่งานครับ
เจอกันนะ
เจอกันนะ เดี๋ยวไปอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวไปหา